สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบริเวณด้านหลังนี้นะคะเป็นบริเวณของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดที่เกิดจากพื้นที่ในการถมทะเล ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะได้สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านในละแวกนี้มาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีทั้งการทิ้งน้ำเสียลงสู่ทะเล ปัญหากลิ่นควัน รวมถึงการทำให้ระบบนิเวศทางทะเลเสียสมดุล ปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบในด้านสุขภาพของชาวบ้านในละแวกนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนจนชาวบ้านได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อเรียกร้องสิทธิในการปกป้องสิ่งแวดล้อมของชุมชนในนามเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกค่ะ
แล้วคุณ
น้องสาวเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะ
แล้วก็ลูกของน้องสาวนั่นเป็นมะเร็งมดลูก
อืม
แม่ยายเป็นมะเร็งปอด
ค่ะ
แม่บังเกิดเกล้าเขาบอกว่าปอดติดเชื้อรุนแรงมาก
ค่ะ
เขาปล่อยสารออกมาแล้ว ก็ น็อกกันทั้งห้องเลยน็อกแบบถึงเกือบหมดสติไปอะค่ะ บางคนถึงกับอาจารย์ต้องพาไปโรงพยาบาล
ล้างชามนี่มันจะมีกลิ่น อ่ามีกลิ่นมีกลิ่นแล้วจับเนี่ยนิ้วเนี่ยแดงเลยนะถ้าล้างชามซักผ้าเนี่ยนิ้วเราเนี่ยจะแดงเลยเกาะนิ้วอ่ะอ่า
ปัญหามลพิษที่ชาวบ้านได้รับเหมือนบาดแผลลึกซึ่งไร้การเยียวยาจากโรงงานอุตสาหกรรมและผลกระทบซึ่งรุนแรงขึ้นทุกวันนี้เองที่ส่งผลให้เครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกเดินบนทางขนานกับนโยบายพัฒนาอุตสาหกรรมมาบตาพุดมาไกลกว่า ห้า ปี
คือเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกเนี่ยเป็นเครือข่ายขององค์กรชาวบ้านนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น people organization คือเราต้องการ ได้รับความเป็นธรรมในในการเข้าถึงซึ่งทรัพยากร เพราะฉะนั้นวิธีการก็คืออันที่หนึ่งนะครับก็คือใช้เหตุและผลกับปัญหาที่พวกเราประสบอยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยนำเสนอออกมา เช่น คือการพัฒนาอุตสาหกรรมเรื่องการพัฒนาที่มาบตาพุดก็จะก็ต้องมีการนำเสนอปัญหาทั้งหมดในแต่ละจังหวัดมา เสร็จแล้วมาขมวดเป็นปัญหาทำข้อสรุปของปัญหาและยื่นหนังสือให้กับผู้เกี่ยวข้อง เช่นรัฐบาล อีกช่องทางหนึ่งก็คือใช้ช่องทางการ แสดงซึ่งสิทธิของชุมชน ใช้รูปแบบของการรวมกลุ่ม พี่น้องประชาชนแล้วก็แสดงปัญหา อาจจะใช้การชุมนุมโดยสงบบ้างเป็นเครื่องมือนะครับ เพื่อให้สังคมรับทราบและเป็นการสะท้อนปัญหาไปยังคนส่วนใหญ่ของสังคมให้เห็นนะครับ ว่าปัญหาเหล่านี้นั้นเรากำลังประสบอยู่และยังไม่ได้รับการคลี่คลายจากผู้มีอำนาจหรือผู้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด สุดท้ายก็คือใช้กระบวนการฟ้องต่อศาลนะครับ เพื่อให้เกิดการดำเนินคดีศาลมีคำสั่งให้ระงับโครงการไว้ก่อน ในการก่อสร้างอุตสาหกรรมนะครับ จนกว่าที่จะมีการแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จก่อน
แม้วันนี้ชาวบ้านมาบตาพุดยังมองไม่เห็นแนวทางแก้ไขปัญหามลพิษที่ชัดเจนจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่ แต่ผลของการเรียกร้องความเป็นธรรมของเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกก็สามารถปกป้องสิทธิของชุมชนไว้ได้ ตามมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ระบุว่าการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง ทั้งทางด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และสุขภาพจะกระทำมิได้ เว้นแต่จะได้ศึกษาและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในชุมชน และจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียก่อน ดังนั้นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสอง จึงจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในชุมชน ก่อนจะสานต่ออีก เจ็ดสิบหก โครงการในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนได้ในภายหลัง
กว่า ห้า ปีแล้วนะคะที่มีการเรียกร้องความเป็นธรรมของประชาชนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ต้องการปกป้องสิทธิของชุมชนท่ามกลางสายพันธุ์การผลิตในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะจึงได้มอบรางวัลให้กับเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกให้เป็นองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ
คือตัวตนบนศักดิ์ศรี คือความหมายบรรดามี คือวิธี แห่งความเป็นคน